โอเคนะครับผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีทราบพี่ดาวท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยรายการนะครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ Rocket นะครับก็นะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกในส่วนของตัวรันสคริปต์ใหม่ล่าสุดนะครับก็จะมีชื่อว่าตัวรัน F นั่นเองครับหรือตัวรัน Fluxus นั่นเองนะครับในขณะนี้นะครับผมก็อัปเดตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็ช่วงนี้เนี่ยนะครับตัวรัน F ก็ค่อนข้างอัปเดตบ่อยนิดนึงนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าแบบอาทิตย์หนึ่งแบบอัปเดตครั้งหนึ่งเลยนะครับผมก็ค่อนข้างจะอัปเดตถี่นิดนึงนะครับสำหรับในส่วนของตัวรัน F นั่นเองนะครับในตอนนี้นะครับผมก็อัปเดตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็สามารถเล่นได้ตามปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นการรันสคริปต์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็นะครับสำหรับใครที่หาคีย์สำหรับตัวรันตัวนี้ไม่เป็นนะครับผมก็เคยสอนไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปดูกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นั่นแหละนั่นเองนะครับผมแล้วก็นะครับในส่วนของลิงก์ดาวน์โหลดตัวรัน F ตัวนี้นะครับผมก็จะใส่ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดเช่นกันเลยนะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ